สวัสดีครับผมพบกับผมอีกครั้งครับผมอ้วนมอเตอร์ไซค์ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเราพามาข้างนอกกันอีกรอบนึงแล้วครับเรายังคงวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่กับรถค่ายปีกนก Honda เหมือนเดิมนะครับอย่างตัวนี้ครับรหัส Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับก่อนที่จะเข้าเรื่องรถรุ่นนี้นะครับผมขอเท้าความในอดีตก่อนนะครับ Honda เนี่ยนะครับเป็นผู้นำรถจักรยานยนต์นะฮะแบบ automatic จะพูดได้เลยนะฮะว่าเป็นเจ้าแรกของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ Honda เปิดตัวรถ Lead มานะฮะรุ่นหนึ่งนะครับเป็น Lead รุ่นแรกเลยนะครับที่ออกมาเป็นรถ automatic นะฮะแต่ถามว่ารถ Honda ไม่ดีหรือที่ขายไม่ได้ในช่วงนั้นไม่ใช่นะครับรถ Honda ดีนะครับแต่ชั่วโมงนั้นเองนะครับ ตลาดบ้านเราเนี่ยยังไม่ค่อยยอมรับรถ automatic ใช่ไหมครับรถเกียร์ออโต้ในความรู้สึกของพวกพวกผู้ใช้ทั่วไปก็คือกินน้ำมันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ดูแลรักษายากกว่าอะไรเงี้ยฮะซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะฮะในในมุมมองนั้นก็ทำให้ Honda เองนะฮะต้องเก็บรถรุ่นนั้นเข้าคลังกับญี่ปุ่นไปเลยนะครับ Lead ตัวนั้นนะครับ พอมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้นะครับ Honda เองนะฮะก็ยังคงเชื่อมั่นในความเป็น Lead อยู่นะครับ Honda ออก Lead ตัวนี้ออกมานะครับเป็นเวอร์ชันสองสำหรับรถรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ สี่ จังหวะนะฮะระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะแล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะครับเป็นระบบการจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะฮะแล้วก็เครื่องยนต์เป็นแบบ อี เอส พี เป็นเอกสิทธิ์ของทาง Honda โดยเฉพาะเลยนะครับรถตัวนี้นะครับเครื่องยนต์เนี่ยฮะออกแบบมาให้ประหยัดน้ำมันมากๆด้วยสรีระรูปร่างแล้วนะครับทำให้รถตัวนี้นะฮะเคลมค่าประหยัดไว้ถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับด้วยความจุถังน้ำมันรุ่นนี้นะฮะถึง หก ลิตรด้วยกันเนี่ยนะฮะระบบ ไมล์ตัวนี้เองนะครับของทาง Honda เองเนี่ยเป็นทั้งมีมีไมล์แบบสองระบบคือเป็นอนาล็อกด้วยแล้วก็เป็นแบบดิจิตอลด้วยนะครับในส่วนอนาล็อกนะก็เป็นเข็มบอกความเร็วส่วนดิจิตอลเนี่ยนะฮะก็จะบอกในเรื่องของหนึ่งนะฮะทิปนะฮะแล้วก็ ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะแล้วก็ ค่าประหยัดนะครับที่ที่เกิดขึ้นโดยการคำนวณนะฮะที่ผมเคยเล่าให้ฟังครับคำนวณจากปริมาณน้ำมันที่อยู่ในถังความเร็วที่ใช้สามารถเดินทางได้อีกกี่กิโลเมตรครับนอกจากเรือนไมล์ที่สวยงามแล้วนะครับและมากประโยชน์แล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูช่วงไฟหน้าครับนะครับไฟหน้าโค้งมนนะฮะรับกับ เทคโนโลยีแล้วก็สมัยความนิยมปัจจุบันนะครับมองต่ำลงมาครับเป็นไฟคิ้วเนี่ยครับสวยงามมากเลยครับสวยงามแล้วก็รับกับช่วงหน้าที่แบบ เขาเหมือนแบบรถหรูๆเป็นออโตเมเป็นรถสกูตเตอร์ญี่ปุ่นหรูๆครับบังโคลนหน้าขนาดใหญ่เลยนะฮะขนาดใหญ่แบบออกแบบมาได้รับกับตัวรถพอดีสวยงามลงตัวเลยครับ ในส่วนของโช้คอัพหน้าครับเป็นแบบ telescopic นะครับระบบเบรกหน้านะครับเป็นแบบดิสเบรกนะฮะลูกสูบเดียวนะครับแล้วก็ใช้ระบบ combined brake ควบคุมการกระจายกำลังของการเบรกนะครับถ้าคุณกดเบรกทีเดียวเนี่ยเบรกมันรองรับได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแล้วมันก็ทำให้เกิดความปลอดภัยสำหรับนักขี่ระดับมือใหม่ๆนะฮะที่จะต้องใช้เบรกเงี้ยฮะเบรกตัวนี้นะครับสร้างความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดีนะครับ ในส่วนของล้อแม็กครับล้อแม็กล้อนะฮะ สำหรับรถรุ่นนี้เนี่ยฮะค่อนข้างแตกต่างกับคู่แข่งนะฮะล้อหน้าเนี่ยเขาสิบสองนิ้วแต่ล้อหลังเขาสิบนิ้วนะฮะแล้วก็ยางที่เขาเลือกใช้นะฮะเลือกใช้ยางลายสปอร์ตซะด้วยนะครับทำให้รถตัวนี้ช่วงหน้าทั้งหมดเนี่ยนะถ้าให้คะแนนเต็มสิบผมให้เก้าครึ่งเต็มสิบเลยนะในความรู้สึกชื่นชอบในความรู้สึกของตัวเองนะครับครับเราเลยไปดูที่ช่วงท้ายกันครับช่วงช่วงท้ายเนี่ยนะครับ ระบบการออกแบบของเขามานะครับมันออกแบบด้วยการซับแรงด้วยระบบ U Unique Swing นะฮะและควบการทำงานควบคู่ไปกับโช้คอัพเดี่ยวนะครับสามารถรองรับแรง ซับแรงนะฮะได้ไม่แพ้กันนะฮะกับระบบโช้คอัพคู่ครับล่วงเลยไปถึงไฟท้ายครับช่วงท้ายดูจากถ้าดูมองจากข้างหลังนะครับมันเหมือนรถสกูตเตอร์ญี่ปุ่นจริงๆนะแล้วก็แต่ตัวนี้นะครับช่วงช่วงไฟท้ายนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยเขาเป็นชุดเรือนเดียวกันเลยนะครับแบ่งแยกกันเป็นสีใสสีแดงสวยงามครับสวยงามลงตัวดีนะแล้วก็มองล่างเลยลงมาเนี่ยก็จะเป็นบังโคลนนะฮะยาวลงมาเลยเวลาขี่หน้าฝนเนี่ยการกระเด็นขึ้นหลังเนี่ยมันจะไม่เกิดครับอมองข้ามไม่ได้เลยครับถ้าบอกว่าเป็นรถ automatic แบบครอบครัวนะฮะหรือรถที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นคนรุ่นใหม่แม่บ้านนะฮะเด็กเด็กสาวมหาลัยใช้งานนะครับสำหรับใต้เบาะเนี่ยครับใหญ่มากๆครับใหญ่กว่ารถ automatic ในคลาสในคลาสเดียวกันที่ผมรีวิวมาเลยนะครับผมว่าทั้งหมดเนี่ยนะความกว้างความใหญ่ของมันนะเอาเด็กขวบ นั่งได้อะนะฮะอาบน้ำในนี้ได้เลยอะแล้วก็ออกแบบได้แบบใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่าแล้วก็มันเหมาะกับรถ พันนี้จริงๆนะครับ นอกจากเบาะนะฮะที่มีกล่อง U-Box ที่มันลึกกว้างใหญ่นะฮะได้ประโยชน์มากมายแล้วในส่วนของ gadget ครับหลักๆของเขาก็จะมีเนี่ยครับช่อง เอ ซี นะครับที่สำหรับใส่ ยู เอส บี ไว้สำหรับเสียบชาร์จมือถือได้ นะครับเปิดเข้าไปเนี่ยฮะก็สามารถใส่ของได้ด้วยนะครับยังใส่ได้อีกยังมีกระเป๋าสตางค์ที่ใส่ได้ยังมี กระเป๋าพวกมือถืออะไรสามารถใส่เข้าไปได้นะครับแล้วก็มีตัวปิดที่ค่อนข้างจะ ดูแล้วมันมันมันรับพอดีไม่กระเดิดออกมานะครับ แล้วที่ชอบนะฮะแล้วก็ประทับใจอีกก็คือการเติมน้ำมันนะครับวิธีการเติมน้ำมันฮะฝา ฝาถังน้ำมันเนี่ยเขาอยู่ในส่วนของด้านหน้ากดนะฮะกดไปที่การปุ่มสวิตช์ control นะแล้วฝาปิดนะฮะฝาปิดฝาถังน้ำมันอีกทีครับมันจะสไลด์ข้างโหเท่อันนี้ออกแบบได้แบบเออว่ะเท่ดีเท่ดีนะครับก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ Lead ไม่มองข้ามในเรื่องของดีไซน์นะครับสำหรับ Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้ครับเวอร์ชันสองตัวนี้นะครับเชื่อว่าน่าจะเป็นรถทางเลือกที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นนะครับทั้งดีไซน์ที่สวยงามทันสมัยนะฮะเหมาะกับน้องนิสิตนักศึกษาผู้หญิงและผู้ชายนะครับแม่บ้านทั้งไทยและญี่ปุ่นและนอกนะฮะที่ชื่นชอบรถที่ขับขี่ใช้งานง่ายให้ความปลอดภัยสูงดีไซน์สวยงามครับตัวนี้คือทางเลือกที่ดีที่สุดครับ Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ